ผิวของเราต้องการความชื้นเพื่อให้มีสุขภาพดี แต่หากผิวมีเซลล์ผิวที่ตายแล้วหนาๆอยู่การที่ส่วนผสมดีๆ จะถูกดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ยากใช่ไหมล่ะ ความจริงที่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีจะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีก็ต่อเมื่อทำความสะอาดผิวอย่างหมดจดเท่านั้น แล้วฉันก็เตรียมไว้แล้ว ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวจาก Luminovation ขั้นตอนที่ 1 Cleansing ทำความสะอาดผิวด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ Purifying Deep Cleanser Cleanser ที่มีกรดอ่อนๆที่มีค่า pH 5 5 สำหรับผิวสุขภาพดีนี้ สามารถใช้ได้อย่างมั่นใจสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย และสารลดแรงตึงผิวจากธรรมชาติ และส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นให้ความรู้สึกชุ่มชื้นที่ไม่ทำให้ผิวตึงแม้หลังล้างเสร็จ จากส่วนผสมในผลิตภัณฑ์จะเห็นได้ว่าผงเมล็ดองุ่นจากธรรมชาติ และส่วนผสมของอีไลท์ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วซีบัม และของเสียที่ไม่จำเป็นอย่างอ่อนโยน โดยไม่ระคายเคือง ขั้นตอนที่ 2 ผลัดเซลล์ผิวที่สดชื่นและชุ่มชื้น มันคือ Moisture Mild Peel Moisture Mild Peel ซึ่งดูแลเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้ว และของเสีย โดยไม่ระคายเคืองช่วยให้ผิวกระจ่างใสเพียงใช้สัปดาห์ละครั้ง และช่วยให้ผลิตภัณฑ์เพิ่มความชื้นซึมซาบได้เร็วขึ้นมากผลิตภัณฑ์ Moisture Mild Peel ประกอบด้วยส่วนผสมผลัดเซลล์ผิว 3 ชนิดได้แก่
AHA BHA PHA
โดยผลิตภัณฑ์จะทาแล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นหลังจากผ่านไป 2 นาที ช่วยให้ผิวเรียบเนียน โดยไม่ระคายเคืองผิวสร้างผิวสวยเปล่งปลั่งด้วย Purifying Deep Cleanser ทุกวัน และ Moisture Mild Peel สัปดาห์ละครั้ง